สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ 100 บาท สมุนไพรแท้ 100% ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง 40 บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ID Line 0867513768 0810502320
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา
ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ 086 381 2601 ครูจ๋า 080 611 7055
นายกเทศมนตรีตำบลบางปู เป็นประธานเปิดโครงการ เยาวชนรักบางปู อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ที่ห้องประชุม 1 ชั้น 5 เทศบาลตำบลบางปู อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นายธีรพงษ์ชุนเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลบางปู เป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดโครงการเยาวชนรักบางปู อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีดร.สมเจต ทองเทศ ปลัดเทศบาลตำบลบางปูกล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี เลขานุการนายกเทศมนตรี หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาเทศบาล คณะที่ปรึกษาภาคประชาชน คณะวิทยากรจากทีม Recycle Day และเยาวชนจาก 4 สถาบันการศึกษา ได้แก่ โรงเรียนมัธยมวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ ในพระบรมราชานุเคราะห์ โรงเรียนหาดอมราอักษรลักษณ์วิทยา วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ และสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลตำบลบางปู เข้าร่วมโครงการจำนวน 120 คน เทศบาลตำบลบางปูโดยกองการศึกษาได้จัดทำโครงการนี้เพื่อรณรงค์ให้เด็กและเยาวชน ได้ร่วมมือร่วมใจกันรักษาสภาพแวดล้อม โดยการเสริมสร้างปลูกจิตสำนึก และสร้างทัศนคติในการอนุรักษ์ และรักษาทรัพยากรธรรมชาติให้คงสภาพเดิม อีกทั้งได้ปลูกฝังให้เยาวชนรู้คุณค่า และประโยชน์ของทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน และประโยชน์สูงสุด อีกทั้งยังได้รับความร่วมมือจากศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา มหาราชินี สถานตากอากาศบางปู ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดทำกิจกรรม และทีมวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จากองค์กร EEC Thailand ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 สิงหาคม พศ 2568 โดยภายในงานมีการให้ความรู้ในการจัดการขยะประเภทต่างๆ เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ กิจกรรมกระบวนการ Ice Breaking กิจกรรมแบ่งกลุ่มสัมพันธ์เกม Sea Life Relay ส่งต่อชีวิตใต้ทะเล กิจกรรมตรวจวัดตัวอย่างคุณภาพน้ำ และในช่วงเย็นสำรวจพื้นที่ริมชายทะเลบางปู และร่วมกันเก็บขยะริมทะเล
ถ้าสังเกตดูว่าระยะหลังเนี่ยของเทศบาลบางปูเนี่ยจะเริ่มมีโครงการที่เกี่ยวข้องกับเยาวชนมากขึ้น โครงการนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งที่มุ่งเน้นที่จะให้ความรู้กับเยาวชนในเขตบางปู ให้มีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมนะครับทางว่าเยาวชนรักบางปูก็คือมันเป็นชื่อของโครงการเนี่ยมันจะรวมอยู่แล้วเราทำไงเราอยากให้เยาวชนเนี่ยอยู่ในพื้นที่มีส่วนร่วมและมีความรักบางปูอยู่ด้วยนะครับ โครงการนี้จึงเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนที่อยู่ในเขตเทศบาลนะครับ รวมทั้งวันนี้เรามีสภาเด็ก สภาเด็กก็เริ่มที่จะเข้มแข็งขึ้นทุกวัน เพราะโครงการต่างๆ เหล่านี้จะมีเรื่องของการมีส่วนร่วมเยาวชนซะส่วนมากนะครับสำหรับวันนี้เป็นเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เป็นเรื่องของการธรรมชาติ ให้เขาได้มีโอกาสได้เรียนรู้โครงการนอกห้องเรียน ได้เรียนรู้เรื่องของขยะที่ทุกวันนี้ลอยมาจากทะเลแล้วมาติดเต็มไปหมด ให้เรียนรู้เรื่องป่าชายเลนนะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ย มันมีความสมบูรณ์ณปัจจุบันมันเริ่มหายไป เพราะฉะนั้นวันนี้นอกจากสถานตากอากาศบางปูที่เขาจะดูแลแล้ว การมีส่วนร่วมนอกบริเวณจะต้องควบคู่กันไป แล้วที่สำคัญคือโรงเรียนในสังกัดสพทที่อยู่ในเขตของเราทั้งหมด9โรง10โรงและติดทะเลทั้งหมด แต่ไม่มีโอกาสได้มาทำกิจกรรมแบบนี้ร่วมกัน วันนี้เราขอให้ทุกคน ช่วยกันอนุ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422